สวัสดีครับเรามาฝึกฟังฝึกพูดอังกฤษไว้ทำธุรกิจกับฝรั่งชุดที่3คํคำศัพท์เกี่ยวกับกริยาอาการและกิจกรรมต่างๆ1าง l นึ่งวอกวเดิน Walk อกสองวิ่งรันรันรันสามไฟต์ไฟ์ phải tổ sưu 4 get up get up lุก lên get up get up 5 hia đã nhìn hia hia đã yin ai hia để soi, chả để get up, you get up lุk lên, đéo dù kết you get up son son ở sơnเอาไว ห้าห้าเจ็ดหิตตีหิตหิตแปดโพนถือโอนโอนโอนเก้าหักโอดหักหักหักสิบจำกระโดดจำจำจำที่จำโฟมเดือดเทเบิล เขากระโดดจ,จากโต๊ะจำ่ตไปคลิกเตะคลิกคลิกคลิกสิบสองคีสคีสจูบคีสคีสสิบสามหัวเราะลา r ลา l ลาจทีลา r g with him เธอหัวเราะกับเขาฉี large with him. l i c k l i ั l i ังฟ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 ัง listen l i s ฟัง listen ฟังต่งไป look ฟัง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 ฟัังฟัักั สิบแปดเล่น play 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 19่สิบูนดึงมาผูนผูนยี่สิบพูดผลักพูดพูดชีเล่นเทนนิสเขาเธอเล่นเทนนิสชีเล l a เทนนิสไอเลิฟอยู่ต่อไป21 take หยิบหรือเอามา take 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 ยี่สิบสอง read อ่านหนังสือ read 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 ยี่สิบสาม write ขี write ขียี่สิบสี่ drive drive ขับรถ drive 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 ยี่สิบห้า sing ร้องเพลง sing sing ที sing the song I ride motorcycle. I ride motorcycle. s h rides car. ขับรถเธอขับรถ s h rides car. ยี่สิบหก smile. ยิ้ม smile smile. ยี่สิบเจ็ด stand. ยืน stand stand. ยี่สิบแปด study. เรียน study study study. ยี่สิบเก้า ทอกคุยทอกทอกทอกสามสิบทิ้งคิดทิ้งทิ้งทิคิดชี้ทิ้ง about the school เธอคิดเกี่ยวกับโรงเรียนต่อไป throw คว้าหรือโยน t r o w throw throw สา touch จับหรือแต่ ธาตุชีทัสมีจับชั้นเจอจับชั้นธาตุสามสิบสามคุกธรรมหารคุกคุกคุกสามสิบสี่นับ count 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 สามสิบห้าร้องไห้ cry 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 ชีต cry ชีต cry หญิชีต cry ไอ c o u n หรือ pen ชนะปากกาสามสิบหกคัดตัดคัดคัดคัดสามสิบเจเต้นรำ d ดน c ดน a ดนสามสิบแปดดกขุดดีกเล็กลกิก้าฝันรีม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 สี่สิเรสแต่งตัวเรสแต่ง <c oughs> ตัว เร่ชีเรดิเชเธอใส่เชิดทีคัดเดอเทเบิลเธอตัดโต๊ะทีคัดเดอฟรุตเธอตัดผลไม้ต่อไปสี่ดริงดื่มริงริงริงสี่สบองบลูเป่าบลูเป่าบลูสี่สามทำแตกเบรกเบร เบรคเบรคสี่สิบสี่บิลบิวสร้างบิวดบิลสร้างสี่สิบห้าอิวไปมาแครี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 ซีดิงโซดาซีดิงโซดาต่อไปสี่สิบหกแคล็จับแคล็ดคล็คล็ สี่สิทำความสะอาดคลีนคลีนคลีนสี่สิปีนคลายคลายคลายปีนสี่สิบเก้าอีดกินอีดอีดอีดห้าสิบสลีปนอนสลีปสลีปสลีปนอนชีสเลปออนหรือเบคเธอนอนอยู่บนเตียง 51าไรเขียน r i ไร r เขียน52พูดสปี a k speak speak s p e ห้าส,ส,สิบสานั่งอยู่ sit sit ห้สิบสีย่ 54. ยืนสแตน d stand ห้าสิบห้ารอ wait wait รอเวทเ wait w สีเวเธอสัน้นเธอรอลูกชายก็มีเธอห้าสิบอกเมฆทำขึ้นเมฆเมฆเมฆห้าสิบเจ็ดโกไปโกโกห้าสิบแปดมาคำคำคำห้าสิบเก้าเฮลช่วยเหลือ เอวเอวเอวช่วยหกสิบเทนแปลว่าบอกเทนเทนพฤติเทนมี about the car โปรดบอกฉันเกี่ยวกับรถเทวเทนหกสิบเอ็ดเซนขายเซนเซนหกสิบสองซื้อบาย บ่ายซื้อบ่ายบ่ายตีป้ายตีบตีบเลื่อนเรียนรู้เลื่อนเลิ่นบิน fly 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 บิน the bird fly in the sky นกบินบนบินในท้องฟ้า the bird fly in the sky ต่อไปตัวอย่างการพูด she walk to home she walk to home เธอเดินกลับบ้าน they talk about the school they talk about the school พวกเขาพูดเกี่ยวกับโรงเรียน she walk to home เธอเดินกลับบ้าน they talk about the school they talk about เดอสกูลพ <The> mm hmm. วกเขาพูดคุยเกี่ยวกับโรงเรียนต่อไปเป็นตัวอย่างก,การพูดอีกชุด we are flying from เบงกอ k we are flying from เบงกอ k เรากำลังบินกลับจากกรุงเทพหมายถึงนั่งเครื่องบินกลับจากกรุงเทพวิภาบ b u บิว new house for her mother. We have built new house for her mother. We are sang mẹ We are flying from Bangkok. We build built new house for her mother.